นี่ก่ำลังต้มหมูเจ้า แต่ว่าได้มาสองหน่วย <laughs> ตั๋ว 20 บาท <laughs> 20 บาทแต๊ 20 บาทว่า โอ้ย ต้มมาฮะ เอาไว้แก๋ง เอาไว้ต๋ำ เอาไว้แก๋งมัน เอาไว้ต๋ำ เอาไว้แก๋ง อุ๊ย อุ๊ย ต๋ายละ อุ๊ย น้ำ ฮอต 20 บาทเจ้า เต็งหม้อส้มก็มี บ่ได้ <coughs> มีปะละ มันแปง <laughs> 20 30 บาทก็เล่นได้อยู่ เอาได้อยู่ <laughs> นี่แหมตั๋วนึ่งเจ้า 20 บาทเหมือนกั๋นนะ 20 ก็ว่า 30 หมู <laughs> เดี๋ยวเมนูหลังจะต้มป๋าเพี้ยเจ้า ป๋ากา ตังบนลูกเปิ้นก็ ตังบนลูกเปิ้นก็เพื่อนมา <laughs> ตังบนเปิ้นต้มยำ ต้มยำป๋า ป๋าบู่เจ้า เอื้อยอ้าย ได้มา โอ้ ตั๋วเจ็ดใหญ่ แพ็คนึ่งอะ ตั๋วเจ็ดใหญ่ มันมีชุดใหญ่ชุดน้อย อันนี้เอาชุดใหญ่มา เพื่อนให้มาหลายคนอยู่ <laughs> นี่ก็เกือบได้แล้วเจ้า เดี๋ยวเอาลงแหมตั๋วนึ่ง <laughs> ไปล้างกระทะก่อน <laughs>